สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JiwJeed Channel นะคะ คลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะในเกม Free Fire เดี๋ยวจะมาไต่แรงกันอีกแล้วค่ะทุกคนมา หลังจาก EP ที่แล้วนะคะ ก็ไม่ได้ยิงใครเลย แต่ก็ อันดับขึ้นนะคะทุกคนก็ไต่แรงไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ โอ้ยิงใครไม่ได้เลยอะทุกคน เดี๋ยวนี้ฟาร์มไปก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้มีผู้เล่น 43 คน เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อันดับที่เท่าไหร่ ยิ่งแบบ แรงขึ้นก็คือแบบ เล่นยากขึ้นนะทุกคน <laughs> เริ่มท้อ เริ่มท้อ ตรงนั้นมีมอไซค์นะคะ อุ๊ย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  แน่แน่แน่ ใครยิงเราอ่ะ ยิงเราจากตรงไหนอ่ะ โอ้ยยังมองไม่เห็นยังมองเขาไม่เห็น ยิงเราเหรอ ยิงเราเหรอ หัวใจจะวาย หัวอกอีแป้นจะแตก เฮ้ย ทุกคน เลยมองไม่เห็นเขาเหรอ อุ้ยทุกคนเลยจะชนะเขาได้ไหมเนี่ย โอ้ย สู้เขาไม่ไหวทุกคน เดี๋ยว อุ๊ย ยิงอัดตัวไปเลย ตอนแรกว่าจะมาเอา กระสุนตรงนี้ อุ้ยทุกคน ทุกคน ทุกคน มีคนมา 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 เดี๋ยวขอโลบก่อน ขอโลบก่อน ขอโลบก่อน เมื่อกี้เหมือน มีคนมาทุกคน ขอจัดกระเป๋านิดนึง เขาไปไหนแล้ววะ ไปเถอะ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  เฮ้ยเขาอยู่ไหนแล้วอะ มีคนอยู่ในนี้เขายิงกันอยู่ เราจะไปร่วมแจมกันกับเขานะเพราะว่าเขาไม่เห็น ไหนอะ เออ <laughs> เขาตายหรือยังไม่รู้ เออเอาซิเอากับเขาซิ อุ๊ยเขายิงเราแน่เลย อุ๊ย ฮันแน่ อุ๊ย อุ๊ย อยู่ไหนอะ เลยกลัวเขามาดักหลังมากเลยอุ๊ย อุ๊ยทุกคน เขาไปไหนแล้วอะ อุ๊ย โอ้ยทุกคนเสียวมาก เออเอาดีเอาดี เอาดี เอาดีเอาดี อุ๊ย จ้า โอ้ my god โอเคค่ะนี่ก็โอ้ my god โก3ค่ะทุกคนโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะคะ EP นี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะอุ๊ยเสียดายเมื่อกี้มาก